คุณเคยคิดไหมว่าทำไมอาหารไทยถึงไม่เคยหายไปจากใจคนทั่วโลก เพราะอาหารไทยไม่ได้เป็นแค่สิ่งที่เรากิน แต่มันคือเรื่องเล่าของวิถีชีวิตความทรงจำและความรักในทุกคำ ลองนึกถึงตอนเช้า กลิ่นข้าวสวยร้อนๆลอยออกมาจากหม้อหอมจนทำให้ทั้งบ้านอบอุ่น แม่กำลังตักแกงจืดใส่ถ้วยพร้อมเรียกทุกคนมากินข้าว นั่นคือภาพของความผูกพัน อาหารไทยไม่ได้หรูหราแต่เต็มไปด้วยหัวใจ ส้มตำ เมนูง่ายๆที่เกิดจากความคิดสร้างสรรค์ของคนอีสาน ใช้แค่มะละกอน้ำปลาพริกและมะนาวแต่กลายเป็นอาหารที่คนทั้งประเทศหลงรัก หรือผัดไทยที่เกิดขึ้นในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองเมื่อคนไทยต้องประหยัดข้าว รัฐบาลในตอนนั้นจึงรณรงค์ให้กินเส้นแทนและนั่นคือจุดเริ่มต้นของเมนูระดับโลก แม้แต่ต้มยำกุ้งก็ไม่ใช่แค่ซุปธรรมดา มันคือการรวมรสของชีวิต เผ็ดเปรี้ยวเค็มหวานเหมือนอารมณ์ของคนไทยที่หลากหลาย ในต่างประเทศต้มยำกลายเป็นสัญลักษณ์ของความกล้าและความสมดุลของชาติไทย ทุกวัตถุดิบมีเรื่องราว กะทิจากมะพร้าวสดพริกจากสวนหลังบ้านใบโหระพาที่ปลูกเอง ทั้งหมดคือภูมิปัญญาไทยที่ถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น อาหารไทยจึงไม่ใช่แค่เมนูแต่มันคือมรดกทางวัฒนธรรม เป็นภาษาหนึ่งที่คนไทยใช้บอกโลกรู้ว่า เราคือชาติที่เข้าใจความงามของความเรียบง่าย และให้ค่ากับทุกคำที่กินเข้าไป ดังนั้นครั้งหน้าที่คุณตักข้าวเข้าปากลองหลับตาแล้วถามตัวเองว่า ในคำนี้มันมีแค่รสชาติหรือมีความทรงจำอยู่ด้วย